สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผม มาซาดะ อิชิอิครับอาจไม่ได้แข้งแบงคอกซ้อมที่ไทยครับก่อนทีมชาติไทยเนี่ยจะบินไปคัดบอลโลกที่จีนนะครับมาซาทาดะ อิชิอิครับจะไม่ได้นักเตะจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดเข้าแคมป์ทีมชาติช่วงที่ฝึกซ้อมที่เมืองไทย 4 วันนะครับเพราะว่าติดภารกิจวันที่ 1 มิถุนายนต้องลงเตะนัดชิงดำช้าง FA คัพครับแต่จะบินไปแดนมังกรพร้อมกันครับวันที่ 2 มิถุนายนและก็จะได้ซ้อมแบบ full team ในระยะเวลาเพียงแค่ 4 วันที่ประเทศจีนครับสำหรับสถานการณ์ของทีมชาติไทยปัจจุบันครับหลังอันดับ 3 ของกลุ่ม 4 ครับลงเตะ 4 นัดมี 4 แต้มครับตามหลังจากฝูงเกาหลีใต้ 6 แต้มและตามหลังอันดับ 2 จีนอยู่ 3 แต้มครับยังอยู่ในเส้นทางลุ้นผ่านเข้าสู่รอบ 3 หรือรอบ 18 ทีมแต่ใน 2 นัดสุดท้ายเนี่ยช้างศึกต้องคว้าชัยชนะให้ได้ทั้งหมดครับแล้วก็ลุ้นให้จีนนั้นไม่ชนะเกาหลีใต้ในเกมนัดสุดท้ายด้วยครับแต่หากจีนชนะนัดสุดท้ายแต้มก็จะเท่ากับไทยครับต้องมาดูผลต่างประตูได้เสียอีกครับและหากกรณีคะแนนเท่ากันผลต่างประตูยังเท่ากันให้วัดด้วยจำนวนประตูที่ยิงได้ตามลำดับนะครับผมก็เป็นไปตามนั้นแล้วครับสำหรับฟุตบอลประเทศไทยของเราครับผมก็ต้องมาลุ้นมาเชียร์กันต่อไปสุดท้ายแล้วไทยจะเข้ารอบหรือเปล่าครับเอาใจเชียร์กันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดี